ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นแรงของคืนของ วันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเป็น วันพุธที่ยี่สิบเป็นวันหวยลาวออกนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลายคนก็โชคดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลายคนก็โชคดีโชคดีตัวใดน้อแอด เอ่อเลขที่มันออกนะคะหวยลาวพัฒนา หกตัวออกหกหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหกแปดนะคะเลขสี่ตัวคือหนึ่งเจ็ดหกแปด เลขสามตัวก็คือเจ็ดหกแปด เลขสองตัวล่างคือหนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชมคะ นี่คือตัวเลข ลาวพัฒนาผลลาวพัฒนาของ คือวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะไปเบิ่งนำกันว่าสำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ เป็นการพบเจอหลังหวยออกหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าสำนักใดเขาแน่นะคะ หกสำนักมีสำนักใดเขาแน่เนาะเนาะค่ะเนาะ มีสำนักใดเขาแน่ไปเบิ่งจะจะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกนะคะเป็นสำนักของเซียนทวี เซียนทวีให้รูดมาที่สามกับห้า จับคู่มีสามห้าสามหก สามเจ็ด ห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ด เลขสามตัวเพิ่นให้หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเอ้ยสามห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามหก เลขออก เจ็ดหกแปด กับหนึ่งเจ็ดนะคะ ปรากฏว่าบ่มีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไม่ผ่านนะคะ ต่อไป พ่อแต้ม ผล เจ็ดหกแปด เราถือว่า เจ็ดหกแปดล่างหนึ่งเจ็ดนะคะ ของพ่อแต้มนะคะท่านผู้ชมคะพ่อแต้มแตกนะคะงวดนี้ พ่อแต้มแตกที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ พ่อแต้มผ่านนะคะ นี่นะคะพ่อแต้มผ่าน หลัก หน่วยหลักสิบก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าเฮากลับอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขรูดเลขวิ่งรูดกับเขาท่านผู้ชมค่ะ เลขรูดพอแต้มกับเขาอ้าวพอแต้มมาแล้วนะคะ พอแต้มเริ่มมาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ พอแต้มแตกแล้วนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มนะคะ ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เป็น เอฟ ซี พ่อแต้มตามพ่อแต้มต่อได้เลยนะคะถ้าเขาคือเขาต่อตลอดได้บาทพ่อแต้ม ต่อมา ของอาจารย์หนึ่งลุงหมาน อาจารย์หนึ่งลุงหมานเข้าตรงๆกับท่านผู้ชมเสียดาย แอดเป็นเน้นหนึ่งแต่แปดเก้าเก้าแปดแปดหกหกแปดแอดบ่เอา มึงดู บนแปดก็เข้า อันนี้เข้าแปดหกหกแปดนะคะ ส่วนของอาจารย์สองอาจารย์สองไม่เข้านะคะ อาจารย์สองติดหก แต่ว่าบ่แม่นหกแปดนะคะ ของลุงหมานเข่าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใครรูดที่แปด ใครเจาะ แปดหกหกแปดแปดเก้าเก้าแปด เก้าหกหกเก้าจังสี่ก็คือได้ หกแปดท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยดีใจนะท่านผู้ชมเด้เนาะแอดบ่ได้รูด เสียดายจังเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสียดายแอดบ่ได้รูดไว้เนาะของแม่เพชร ของแม่เพชรนะคะท่านผู้ชมค่ะของแม่เพชรร้อยล้านแม่เพชรร้อยล้านเข้ารูด เข้าตัวร่องนะคะแม่เพชรเข้าตัวร่อง ผลคือเจ็ด หกแปด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ ของแม่เพชรเขาลูดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ของแม่เพชรเข้าลูด ลูดหก ถือว่า ถือว่าผ่านอยู่เนาะแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ ปูศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดเข่าค่ะท่านผู้ชม มึงดูลูดแปด หกแปดเต็มเต็มเลย โอ้ย บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เวลาในการ คัดในการตองโดน แอดก็ได้ ความสับเพร่าของแอดค่ะท่านผู้ชมค่ะเสียดายเสียดายจังเลย เข้าตรงๆเลย อันนี้คือของตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามต่อเดี๋ยว มื้ออื่นแอดจะได้โทรหาเพิ่นเลยนะคะ ปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ด โอ้ย ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง เอ่อเลขที่ออกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกแปด เลขล่างหนึ่งเจ็ด สำนักที่ผ่านก็มีของปูศูนย์เจ็ดนะคะปูศูนย์เจ็ดเข้าตรงๆรูดก็เข้าแปด เดี๋ยวแอดเขียนไว้ก่อน นี่ค่ะท่านผู้ชม รูดกับเขาที่แปด เลขบน ก็หกแปดตรงๆนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนผลไว้ก่อน ผล เจ็ดหกแปดล่างหนึ่งเจ็ด อืม ของแม่เพชรเขารูดหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ แม่เพชรเข้ารูดอยู่ ของลุงหมานเขาเทิงโตเจาะเขาเทิงเหล็กรูดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ของพ่อแต้ม เขาเทิงเลขลัก เขาเทิงโตเจาะนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาเลขรูดพร้อม โตล่องทาซัววิ่ง ก็เข่าอีกรูดก็เข่าอีกโอ้ยของพ่อแต้มเข่าทั้งบนทั้งล่าง โอ้ยเสียดายบ่ได้รูดน้ำพ่อแต้มนะคะ สรุปแล้วคือของพ่อแต้มเข่า เลขรูด ของพ่อแต้มเขารูดแปดรูดเจ็ดนะคะ ของ ลุงหมานเขารูดแปดแล้วก็ตัวเจาะ แปดหกหกแปด ของแม่เพชรเขาตัวรูดหก ของปูศูนย์เจ็ดเขารูดแปดแล้วก็ตัวเจาะหกแปดนะคะท่านผู้ชมคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก หกสำนักผ่านไป หนึ่งสำนักศูนย์ปูศูนย์เจ็ดสองแม่เพชร สามลุงหมาน สี่พ่อแต้ม นะคะสี่สำนักค่ะท่านผู้ชมค่ะ หกสำนักผ่านสี่สำนักก็โอเคอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือการพบกันหลังหวยออกแอดก็ขอแสดงความยินดีผู้ใดที่ ลูดผู้ใดที่วิ่งได้ วิ่งไว้ก็คือได้ลูดได้ไว้ก็คือได้นะคะ วิ่งก็ได้ลูดก็ได้ ผลเลขออกง่ามอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางที่ ออกที่ให้ท่านท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนได้มีโชคมีลาภไป ในค่ำคืนนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดจะติดตามตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์ ทั้งสี่ทั้งห้าทั้งหกสำนักนี่แหละค่ะมาฝากท่านผู้ชม อีกพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แอดจะไปตามมาฝากเลยนะคะเพื่อว่า มันจะได้เหตุการณ์บ้านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ การที่แอดเอามาซาตัวแอดเองกับเหตุการณ์บ้านบ่ทันท่านผู้ชมก็รีบ มีทางเดียวคือรูดอย่างเดียวนะคะตัวเจาะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ให้มาคือจังลุงหมาจังซี่ตัวเจาะเพิ่นก็น้อยตัวก็โอเคอยู่ ต่อไปนี่เฮาเล่นของ พ่อเพชรเอ้ยพ่อพ่อแต้ม ของปูศูนย์เจ็ด ลุงหมาน เอาตัวเจาะเอาตัวที่อันนี้มาใส่กันก็โอเคอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้แอดเว้าสู่ฟังดอกว่าท่านผู้ชมเสียจังใดก็ตามสบายนะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคมาร่ำรวยต่อไปนะคะ สำหรับลุงหมานถ้าผู้ใดโชคผู้ใดมีโชคมีลาภลุงหมาน เอ่อแอดจะเอาเลขบัญชีลงให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลุงหมานเพิ่นอยู่ เพิ่นเพิ่นมักสิอยู่กับวัด เพิ่นสิกินสิทานเฮ็ดอยู่กับวัดกับว่าท่านผู้ชม เพิ่นจะไม่ซื้อหวยเลยแม้แต่บาทเดียว เพิ่นเฮ็ดมาให้แต่เฮาซื้อ แล้วแต่แต่เฮาสิเมตตาสงสารแล้วแต่แต่เฮาสิ ให้เพิ่นนะคะ เอ่อถ้าสมมุติว่าเงินหรือปัจจัยที่เอาให้เพิ่นไป ส่วนหนึ่งเพิ่นแบ่งไว้ถ้าซื้ออยากซื้อกินอีกส่วนหนึ่งเพิ่นแบ่งไปทานอยู่วัด แอดได้คุยกับเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะสำหรับผู้ใดที่มีน้ำใจใสศรัทธาที่สิแบ่งปันให้ลุงหมาน หรือพ่อแต้มหรือ อาจารย์สองหรือปู่ศูนย์เจ็ด แอดก็สิขอเลขบัญชีลงให้เนาะค่ะเนาะเป็นการแบ่งปันน้ำใจ เพิงเฮาเพิงเพิ่นเพิ่นกับเพิงเฮาเฮาก็บ่แลกน้ำใจต่อกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะขอบคุณค่ะ